Netflix ปล่อยตัวอย่างของ One Piece มาแล้ว
เอาเป็นไงบ้าง update หน่อยเขาปล่อยตัวอย่างมาแล้วนี่
ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะสำหรับเรา เพราะว่าตัวอย่างเนี่ยมันก็ยังเห็นอะไรไม่เยอะ คือมันกึ่งๆเป็น teaser แหละ ถึงจะน่าจะวางกำหนดฉายอีกไม่นานแล้วมั้ง น่าจะเดือนสิงหานี้ละ แต่ว่า teaser ตัวนี้ที่ปล่อยมาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เห็นอะไรมากมาย
อ่าฮะ อ่า
เห็นแค่บรรยากาศ เห็นตัวละครทั้งหมดที่เขา set up มาตามเนื้อเรื่องอะนะว่ามีใครบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
แต่สำคัญที่สุดสำหรับเราคืองาน ซี จี กับการต่อสู้ที่ตอนที่เป็นอนิเมะหรือตอนเป็นหนังสือการ์ตูนก็ตามตอนเป็นมังงะก็ตามรู้สึกว่ามันคือความโดดเด่นของ One Piece ที่มันดีไซน์งานต่อสู้การใช้พลังพิเศษโน่นนี่นั่น
อ่า
ซึ่งเน้นหนักที่ ซี จี ไง
อ่า
เราเลยไม่แน่ใจว่ามันจะ work ไหมสำหรับพอเป็น live action แบบเนี้ย ถ้าพูดถึง character ตัวละครน่ะ work นะ ผ่านนะสำหรับเราอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ที่ในในตัวอย่างพอมันมีเห็นฉากต่อสู้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันยังดูไม่ถึงกับที่เราคิดไว้อะเพราะเรารู้สึกว่าแม้ในความรู้สึกบางคนจะมองว่า One Piece จะเป็นการ์ตูน comedy นะแต่เวลาฉากต่อสู้อะไรมันจริงจังมากมันถึงเลือดถึงเนื้ออะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าในตัวอย่างเนี่ยมันให้ความรู้สึกอย่างนั้นยังไม่ได้เท่าไหร่นะเออ
อ่าอ่าอ่า อ่า
แต่ไม่รู้ไงคือตัวอย่างมันก็ยังไม่ได้เห็นชัดเจนเยอะขนาดนั้นไง
ส่วนใหญ่วันพีซนะตอนต่อสู้มันจริงจังดุดราม่า
ใช่ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกก็คืออาจจะเป็นข้อดีนะก็คือเหมือนเขาปรับ character ของลูฟี่ให้เหมือนกับว่ามีวุฒิภาวะมากขึ้นกว่าในตัวละครในการ์ตูนอ่ะ
เออไอปกติลูฟี่มันต้องแหกปากแบบอ้าตั้งแต่ตั้งแต่เออติ๊งต้องเลยอ่ะตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ
มันจะติ๊งต๊องหน่อยอ่ะ เออแต่ ใช่แต่จริงจังได้นะคือนิสัยเป็นคนสนุกสนานแล้วกันแล้วก็ถึงเวลาจริงจังก็จริงจังแต่ถ้าเห็นในตัวอย่างเนี่ยจะรู้สึกว่าเออเหมือนกับปรับ
อืม
character ของลูฟี่ให้ดูจริงจังมากขึ้นก็อาจจะดีก็ได้นะที่ทำให้หนังมันดูแน่นขึ้นดูดูมีเรียกว่ามีมิติที่แตกต่างนิดหน่อยแล้วกันก็น่าจะดีแค่ห่วงเรื่อง
เออ
ซี จี กับงานกับกับฉากต่อสู้เท่านั้นเอง
นั่นน่ะสิรอดูว่ากระแสของดิสนีย์เนี่ยว่ากันว่าหนังทำลายวัยเด็กอ่ะเดี๋ยวรอรอดูลูฟี่อะเออส่งเสริมจินตนาการต่อยอดจินตนาการวัยเด็กเราเนี่ยได้ไหม
แต่ แต่เรามองว่าข้อดีของอันเนี้ยคือการเป็นซีรีส์เพราะอย่างที่เราคุยกันว่าพวกมังงะของญี่ปุ่นที่มันยาวๆเนี่ยหนังการ์ตูนเนี่ยเวลาแปลงเป็นหนังเนี่ยยากยากมากถ้าจะยึดโครงเรื่องอะนะตัวหนังสือแล้วมาทำ
อ่า
The Movie เนี่ยยากมากเหมือนที่หลายๆเรื่องเป็นปัญหาไม่งั้นต้องทำแบบเหมือน Stand by Me ของโดเรมอนอ่ะซึ่งเป็น <laughs> เรามองว่าเป็นหนึ่งในล้านอ่ะที่คิดได้อ่ะ
เออเออเออ
ที่สามารถร้อยเรียงเรื่องราวเหล่านั้นได้ไม่งั้นก็ต้องทำแบบโคนันที่แบบเอาตัวละครมาใช้แล้วเซตเรื่องราวใหม่เป็น The Movie ไป
เป็นตอนพิเศษไปเลย
แม้แต่ Dragon Ball เองก็ต้องทำแบบนั้น Dragon Ball ไปยึดตามเส้นเรื่องในหนังสือไม่ได้
อืม
เพราะเรื่องมันยาว คุณไม่สามารถที่จะขมวดเรื่องราวได้ อะไรเงี้ย ขมวดได้ไม่ดีอะ ทำยังไงก็ไม่ได้อะ
อืม
ซึ่งเรามองว่า One Piece ตอนเนี้ยการที่มันเป็นแบบเนี้ย work แล้วถ้าจะทำ
อ่า
The Movie ก็ต้องใช้เทคนิคเดียวกัน ก็คือเอาไปผจญภัยใหม่ เอากลุ่มเนี้ย
เป็นเนื้อเรื่องที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยนะ
ไปข้าง ใช่ ๆ ๆ เพราะถ้าอยากจะเล่าตามต้นฉบับ ก็ต้องยึดเนื้อเรื่องตามต้นฉบับ คุณจะไปตัดทอนนี่ก็แย่นะ อะไรเงี้ย
เออ
ถ้าเราจะยกเว้นนะ
อ่า
ก็คือ Slam Dunk ที่เพิ่งเข้าฉายไปก่อนหน้านี้ไม่นานน่ะ ซึ่ง
สแลมดังที่เป็น The Movie
ใช่ Slam ใช้คำว่า First Movie เลยแต่อันนั้นน่ะเราก็มองว่าทำมาสนองแฟนพันธุ์แท้เท่านั้น
อ่า อ่า
คือเนื้อเรื่องทำตามหนังสือเลยนะ แล้วก็หยิบช่วงจังหวะหนึ่งของการเล่าของตัว Manga มาใช้ แล้วก็เพิ่มเติมรายละเอียดที่ไม่เคยมีพูดถึงตอนที่เป็นเวอร์ชันหนังสือการ์ตูน
อ่า
หยิบฉากสำคัญ หยิบเหตุการณ์สำคัญของเนื้อเรื่องมาเป็นเหตุการณ์หลักของตัว The Movie ประเด็นก็คือ ถ้าคุณไม่อ่านหนังสือมา ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่อง อ่า
ใช่ เพราะเหมือนหยิบชิ้นปลามันมาให้คุณดูอะ
อ่า
เออ แล้วก็เล่าตรงนั้น แล้วขยายตรงนั้นให้มันชัดเจนขึ้น เพิ่ม background ตัวละครที่ยังไม่เคยพูดถึงแค่นั้นเอง
อืม
แต่นั่นแหละอย่างที่บอกมันคือเอาใจแฟนพันธุ์แท้เท่านั้น ถ้าคุณไม่เคยอ่านหนังสือการ์ตูนมาก่อนเลย ไม่รู้เรื่องแน่นอน แต่ถ้าคุณอ่านการ์ตูนมาก่อนนี่คือไฮไลท์ นี่คือจุดพีคที่คุณรอคอยว่าถ้าอยากเห็นแมตช์นั้น แมตช์สำคัญแมตช์นั้น และเห็นในโลกภาพยนตร์ เห็นเป็นหนึ่งตอนน่ะ เนี่ยแหละ หนังมันทำได้ เออ
อ่า เราเห็นการวิวัฒนาการจากหนังสือ comic มาเป็นแอนิเมชันเราก็อยู่ในยุคแอนิเมชันเราเห็นสไปเดอร์แมนเราเห็นเราดูการ์ตูนทีวีซีรีส์เนี่ยเยอะแยะมากมาย
อืม
จนวันนี้ฮอลลีวูดประสบความสำเร็จแล้ว ที่หลังจากนี้เราคงจะเห็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ออกมาอีกเรื่อยๆ เพราะมันคงจะมีสูตรสำเร็จประมาณนึงอยู่บ้างแล้วเหมือนกัน เขารู้แล้วว่าจับจุดถูกแล้วว่าจะเล่าเรื่องอะไรดี หรือเขากล้าเล่นแล้วว่าจะเล่าจะหยิบเรื่องนั้นมาเล่าเรื่องนี้มาเล่าเนี่ย มันมีมาแล้วฮอลลีวูดตีแตกแล้วทำได้แล้ว แต่โลกของหนังสือการ์ตูนที่ฝั่งเอเชียที่ใหญ่ที่สุดก็คือญี่ปุ่นเนี่ย ที่มีเนื้อเรื่องการ์ตูนเยอะแยะมากมายเนี่ย แต่ขนาดประเทศเขาเองอะยังตีไม่แตกเอางี้ผมใช้คำนี้เลยกัน ยังตีตลาดว่าเอาเป็น live action แบบที่ฮอลลีวูดทำอะเราเห็นแล้วว่าสไปเดอร์แมนเราเห็นเป็น live action โอ้โห ทุกวันนี้เราดู live action ของ comic เป็นเรื่องปกติไปแล้ว แต่ฝั่งญี่ปุ่นน่ะประเทศต้นฉบับเขาเองอะเรายังแทบจะเห็นยากเซนเซย่าเพิ่งเข้าไป เรียบร้อยเป็นไง
ลมไม่เป็นท่า
เราพยายามจะตีให้แตกว่าการเอามังงะของญี่ปุ่นเนี่ยที่เป็นแบบขุมทองคำที่ฮอลลีวูดเคยทำได้มาแล้ว comic แต่จะมาทำกับญี่ปุ่นเนี่ยหืม มันไม่เคยง่ายเลย
อืม
ไม่เคยง่ายเลยอะ
เรามองอย่างงี้มากกว่าว่า อะ ส่วนหนึ่งมันทำยาก เพราะเนื้อเรื่องมันยาว เนื้อเรื่องมันเยอะ แต่ว่ามันแล้วแต่เรื่อง
อ่า
เพราะว่าอย่าง Saint Seiya เนี่ยอาจจะวิเคราะห์ยากหน่อยว่า การตีความ การทำเป็นหนัง The Movie เนี่ย มันพลาดอะไรไปบ้าง มันก็คงจะเยอะแหละ แต่เราก็ยังนึกถึงย้อนไปอย่างพวกซามูไรพเนจรที่แปลงมาเป็น
อ่า
Live Action ก็เวิร์กสำหรับเรานะ
อ่า
คือเราอ่านหนัง ตัวหนังสือการ์ตูน แล้วก็พอแปลงเป็นหนัง มันก็สามารถรวบรวมเหตุการณ์ สามารถที่จะจับไฮไลต์กลายเป็นหนังภาค หนึ่ง สอง สาม และมีภาคแยก มีภาคก่อน อะไรอย่างเงี้ย มันก็เล่าเรื่องได้เข้าท่าเหมือนกัน หรือแม้แต่ Twentieth Century Boys เออถ้าใครเคยอ่าน
อ่า
ซึ่งเราก็มองว่า โอเค มันเหมือนด้วยตัวหนังสือเองอะ มันเล่าพล็อตคล้ายหนังอยู่แล้วอะ เรารู้สึกว่าอย่าง
อืม
Twentieth Century Boys หรือซามูไรพเนจรเนี่ย มันเหมือนตัวเองอะเล่าเรื่องแบบเป็นช่วงอะ เป็นภาคแล้วกันนะ ภาค หนึ่ง ภาค สอง ภาค สาม อะ มันสามารถแยกได้ชัดเจน
อ่า
มีเนื้อเรื่องก้อนหนึ่งจบ แล้วก็ไปเรื่องต่อไป เรื่องต่อไป อะไรเงี้ย แล้วพอเขาจับกลุ่มจับ group ได้เนี่ย เขาก็สามารถที่จะดัดแปลงออกมาโอเคอะ สำหรับเรานะไม่รู้สิ อาจจะถูกใจทั้งแฟนที่ไม่เคยดูหนังก็ดูหนังเข้าใจ สำหรับคนที่เป็นแฟน Manga เองก็ชื่นชม เพราะว่า เฮ้ย คุณก็ไม่ได้ทำให้ผลงานที่เขาชื่นชอบเสียหาย อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะ อย่างผลงานที่เขาลุ้นกันใจจะขาดว่าอยากเห็น Live Action แบบมาก ๆ อย่าง Dragon Ball เงี้ย
โอ้โห
ก็เพราะว่ามันล้มเหลวมาก ๆ ไง มันก็อาจจะยากหน่อย อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าอา
กว่าจะได้ฟื้นคืนชีพเนี่ยยากหน่อย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่รอลุ้นอยู่ ก็คือ อากิระ
โอ้โห
อากิระ ข้อดีของอากิระ ก็คือเขามีตัวอย่างมาแล้ว
อ่า
เขามี The Movie มาแล้ว แต่ได้ข่าวว่าความตั้งใจของคนทำอากิระ ก็คืออยากจะไปดึงต้นฉบับที่เป็นหนังสือการ์ตูนมา มาเป็นต้นฉบับในการดัดแปลง ซึ่งมันจะแตกต่างจากแอนิเมชันที่เราได้ดูกันของยุค แปดสิบ เลยนะ ที่เอามาฉายใหม่แล้วกันนะ เมื่อ สอง ปีที่แล้ว อากิระนี่เรามองว่าคอนเซปต์มันไม่ได้ยาวแบบมังงะทั่วไปอะ ถ้าดัดแปลงตรงนั้น หรือไปเอา detail ที่อยู่ในหนังสือจริงๆมาก็อาจจะน่าสนใจก็ได้นะ เพราะเราไม่เคยอ่านตัวมังงะ มันก็อาจจะมี detail ที่น่าสนใจ มีโลกที่น่าสนใจ ก็เป็นอีกเรื่องนะที่ลุ้นเลยล่ะ ขนาดเราดูแอนิเมชันตัวนั้นเรายังว้าวเลยอะ
อ่า
นี่เป็นการตีความเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนนะ
อ่า
แล้วถ้าหนังยุคนี้เทคโนโลยีปัจจุบันสามารถดึงเสน่ห์ดึงไฮไลท์ออกมาจากหนังสือตีความขึ้นมาใหม่ แล้วทำให้คนดูแบบอึ้งกับแนวความคิดแบบนั้นได้อีกรอบหนึ่งอะ
อ่า
รอเลยอะ รอเลยอะ
อากิระนี่พูดกันมานานนานมาก
โอ้โฮ มันมีข่าวตั้งแต่ต้นยุค สองพัน มั้ง พยายามดัดแปลง มีข่าวออกมาเรื่อย ๆ นะว่าจะดัดยังไง จากท้องเรื่องจะเป็นโตเกียว อาจจะดัดแปลงเป็น อเมริกาหรือเปล่า หรือไม่ใช่อเมริกาซะทีเดียวเป็นโลกสมมุติที่ผสมเอเชียกับ กับอเมริกาเข้าด้วยกันไม่เป็นโลกสมมุติไปเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็
อ่า
สุดท้ายก็ไม่แน่ใจว่าไอเดียจะไปสิ้นสุดที่ไหน
อ่า
แต่ก็น่าลุ้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่มาจากโลกของมังงะญี่ปุ่นที่อยากเห็นเป็น live action ให้ได้อะไรเงี้ย
ผมว่ายังไงฮอลลีวูดก็ยังไม่ลดละเลิกแหละเดี๋ยวต้องไปต่อเรื่อย
ใช่ คือมันเป็นขุมทรัพย์ที่ดีเลยนะ ถ้าพูดถึงว่าตอนเขาค้นพบวิธีการทำ comic ใช่ไหม
ๆอ่า
ฮีโร่ cartoon comic ของอเมริกันนะ ตอนนี้กลายเป็นทองคำนะ กลายเป็นเพชรเม็ดงามเลยล่ะ
อ่าอ่า
ที่กลายเป็นรายได้หลักของฮอลลีวูดไปแล้วอะ เกมกับมังงะญี่ปุ่นเนี่ย ซอสเยอะมาก
อืม
ถ้าเขาไปหาเรียกว่า crack ได้อะว่าควรจะทำยังไงอะ กินยาวเลยนะ
อ่า
ยาวเลย
ใช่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 เอายังไงก็ตามแต่มันจะยังมีทั้งโปรเจกต์ที่รอการพัฒนาต่อไปหรือแม้กระทั่งโปรเจกต์ที่ทำต่อก็มีกันมุอาริตาแบทเทิลแองเจิลของผม
<chuckles> อืมอืม ใช่ ใช่ <chuckles>
ก็ยังหวังอยู่ยังหวังอยู่ยังไงก็จะมีให้เราดูอีกเยอะๆแหละนะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยซอสมันเยอะ
ในความรู้สึกเรานะ คือโลกของมังงะญี่ปุ่นเนี่ย เรารู้สึกว่าแนวเนื้อเรื่อง พล็อตต่างๆ เรารู้สึกว่ามันเยอะกว่า
นี่ไม่ต้องเป็นแอคชั่นเลยนะ rom-com ของญี่ปุ่นเนี่ยก็
ใช่ เยอะมาก
มันแปลกๆเวียดเวียดตัวละครประหลาดประหลาดอะไรเงี้ยมันโอ้โหเต็มไปหมดเลย
เออ ใช่ คือเราก็ลืมไปเรื่องหนึ่ง Edge of Tomorrow เนี่ย
อ่าอ่า
ก็มาจากการ์ตูนญี่ปุ่น
อ่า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 
เออ ก็มีข่าวลือว่าจะทำภาคสองนะ แต่ก็เงียบๆไปแล้ว มันหลากหลายแนวมากไง ไซไฟ แอคชั่น คอมเมดี้ โรแมนติก
อืม
ดราม่ายังมีเลย การ์ตูนดราม่าของญี่ปุ่นเยอะมาก
High School เนี่ยหนัง High School อะไรเงี้ยเอามาแปลงเป็นเลย
เออ นักเลงต่อยตีกัน
เออ
กีฬา โอ้โหแบบเยอะมากอะ
โอ้โหเต็มไปหมดอะ
เออ ถ้าพูดถึงกีฬานะ Slam Dunk ไปแล้วเนี่ย ซึบาสะก็น่าสนนะ
โอ้โหอีกเยอะเลยอะมีให้เล่นอีกเยอะเลย
เออ คือทุกคนรู้จักซึบาสะไปหมดแล้วอะ คือนักฟุตบอลญี่ปุ่น นักฟุตบอลเอเชียที่ไปเตะในอังกฤษในยุโรปหลายๆคนเนี่ย
อ่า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 
มีคนพูดถึงซึบาสะตลอด เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของนักกีฬาด้วยซ้ำไป
ของ ใช่ใช่ใช่
น่าลุ้นนะว่าของพวกนี้จะขึ้นจอได้หรือเปล่า
แต่แน่นอนเมนูล่าสุดที่เดี๋ยวเราก็จะได้ชิมกันละอร่อยไม่อร่อยก็บอกกันอีกทีลูฟี่นี่แหละวันพีซวันพีซ
อืม ใช่ คือ Netflix จริงๆมีสองตัวน่าจับตามองสำหรับเรานะ คือโอเค ลูฟี่มาจากมังงะญี่ปุ่น มาจากต้นฉบับที่เราชื่นชอบอยู่แล้ว
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งที่ปล่อย teaser มาแต่ยังไม่เห็นตัวเนื้อหาอะไรมากมายก็คือ Avatar The Last Airbender
อ๋อ
ซึ่งจะเป็นการแก้ตัวให้กับงานของ M. Night ได้หรือเปล่า ซึ่ง The Last Airbender เนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่ใน Netflix นะ
อ่า
ถ้าใครอยากดูต้นฉบับที่เป็น แอนิเมชัน ซึ่งเรามองว่าสนุกมาก เป็นการดีไซน์โลกที่แปลกตา เนื้อเรื่องคล้ายๆกับของที่ M. Night ทำมาแหละ ถ้าใครเคยดู แต่เรารู้สึกว่า มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เหมาะมากที่จะทำเป็น Live Action ขึ้นมา แต่เนี่ยมันจะคนละความหมายกับ One Piece เลยนะ เพราะเรารู้สึกว่าตัวมันเอง set up มาให้เหมาะกับความเป็นหนังอยู่แล้ว
อ่า
แค่ยุคนั้นเลือกที่จะ present ตัวเองเป็นแอนิเมชันมากกว่า
อ่าอ่าอ่า
แต่งานดีไซน์ แอกชันต่างๆ เรารู้สึกว่ามันสามารถทำได้ง่ายกว่า One Piece เยอะเลย เหลือแค่ว่าคุณจะตีความได้ตรงไปตรงมามากแค่ไหน เพราะความผิดพลาดของ M. Night คือไปเปลี่ยนต้นฉบับมากเกินไป
อ่า
จนคนดูรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ใช่งานตัวนั้นละ คนละเรื่องกันแล้ว ไม่น่า ใช่ ชื่อเดียวกัน อะไรเงี้ย
อ่า
อันนี้อยู่ที่การตีความ เราลุ้นเหมือนกันนะ หรือ Last Airbender นี่ก็เป็นแอนิเมชันในดวงใจของเราเหมือนกันเรื่องหนึ่ง ซึ่งซีรีส์แอนิเมชันจริงๆมีไม่เยอะนะ ถ้าใครดูว่าไม่นานจบ
อันนี้ซีรีส์
ซีรีส์เหมือนกัน ตั้งใจทำเป็นซีรีส์ ซึ่งเรารู้สึกว่าตัวแอนิเมชันมันน่ะ
อ่า
ก็เป็นซีรีส์มาแนวทางนั้นอยู่แล้วอะ เคารพต้นฉบับได้เลยอะ
อ่า
แค่ cast ให้ดี ซี จี ให้ถึง เพราะนี่คือโลกแฟนตาซี คือเรามองอย่างนี้นะว่ามันเหลือแค่การลงทุนน่ะ เพราะว่างานดีไซน์ทุกอย่างมันเหมือนเป็นแบบแปลนให้เรียบร้อยแล้วอะ ว่าจะเล่าเรื่องยังไง
อ่า
มีแค่บางส่วนที่ยืดเยื้อเกินไปตัดออกไหม มีอะไรที่จะเพิ่มความเข้มข้นให้มันจริงจังมากขึ้น พอเป็น live action ใส่ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย การดัดแปลงไงว่าจะเล่นยังไงมากกว่า ซึ่งอยากดูนี่ก็คือความชอบเหมือนกันเรื่องหนึ่งที่ที่รอลุ้นอยู่เหมือนกันว่า Netflix จะทำได้หรือเปล่า
มันไม่ได้มีแค่ลูฟี่ไว้ยไม่ได้มีแค่วันพีซไว้ย
อืม
ที่ขึ้นเขียง
<chuckles> ขึ้นเขียงใช่ <chuckles> รอเชือด
เออ
แต่เรามองว่า Netflix เหมือนมั่นใจนะ มั่นใจในตัวเองนะ
ทั้งสองโปรเจกต์เลยฮะ
กับสองโปรเจกต์เนี้ย ใช่
อ่า
ไม่ว่าจะเลือกเวลาปล่อยหรือช่วงนี้ที่มันมีข่าวใช่ไหม เรื่อง Netflix โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
เหมือนเอาสองผลงานนี้มาสยบข่าวลือต่างๆ มาสยบข่าวร้ายข่าวเสียข่าวที่ทำให้เขา drop ลงอ่ะ ซึ่งถ้ารอดสองโปรเจกต์นี้ผ่าน เขามั่นใจว่าผ่าน แล้วสุดท้ายแล้วมันสามารถที่จะชนะใจคนดูได้อ่ะ Netflix อาจจะฟื้นแบบชัดๆเลยก็ได้นะ <chuckles>
อ่าก็วัดกันเหมือนกันนะถ้าได้ใจนี้ก็คนก็จะดึงคนได้เยอะ
ใช่ เพราะ One Piece เนี่ยเรามองว่าแฟนคลับทั่วโลกนะ ไม่ใช่แค่เอเชียนะ
อ่า
เรามองงี้ว่ามันเป็นแบรนด์ที่ดีแล้วอะ
อ่าขอแค่ตีให้แตก
พลาดนิดนึงเนี่ย
ถ้าโดนยโดนหนักเลยฮะโดนหนักโดนหนักโดนพลาดละอ่วม
ใช่ เพราะ มันก็มีกระแสตั้งแต่ตอน casting นั่นแหละ
เฮ้ยแต่กระแส casting ดีไหมผมว่าดีอยู่นะ
แค่รู้สึกว่าอาจจะดี
อืม
บุคลิกโอเคโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าไม่เห็นอยู่ในเนื้อหนังจริงๆก็อาจจะฟันธงไม่ได้ว่า work หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะบุคลิกของ One Piece เราคนดูรู้จักไปหมดแล้วไง
อ่ ใช่อยากเห็นแนวเรื่องอยากเห็นอะไรเงี้ยความน่าดูฉากซีนอะไรเงี้ยนะมัน first look อ่ะใครเห็น first look ก็โอเคทั้งนั้นแหละแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันวัดกันตรงนี้แหละสุดท้ายเนี่ย
ใช่ ๆ รอดู รอดู รอเชือดแล้วกัน <laughs>
เออ เอาใจช่วยนะหนังจากหนังจากมังงะนะฝั่งญี่ปุ่นแหละไม่ได้แค่หนังจากมังงะหรอกจริงๆแล้วเราค่อนข้างเอาใจช่วยจากซอสฝั่งญี่ปุ่นน่ะด้วยความที่เราโตภูมิภาคนี้ไงเราเสพวัฒนธรรม
ใช่
pop culture เขาเยอะไงไม่ว่าจะเกมแต่ว่าเกมเขาก็พยายามอยู่เรื่อยและเกมก็ทำมานานแล้วด้วยแต่ว่าก็ยังเหนื่อยอยู่นะ
อืม
Street Fighter อะไร Mortal Kombat โอเคคือแบบเออเหนื่อยๆอ่ะเหนื่อยๆโอเคปิกาจูก็โอเคมาริโอนี่กำลังบอกมาริโอก็เพิ่งไอ้นี่ไปซึ่งโอเคซอสฝั่งญี่ปุ่นน่ะมาทีไรเราก็โอเคแหละโซนงโซนิกเราก็ดูกันหมดอะจริงๆแล้วซอสฝั่งญี่ปุ่นน่ะมีอะไรให้น่าเสี่ยงผมพูดงี้แล้วกันน่าเสี่ยงเขายังอยากเสี่ยงอยู่เรื่อยๆแหละเพราะถ้าทำออกมา
Mortal Kombat อืม ใช่ๆ น่าลงทุน
กันนั่นแหละน่าลงทุนนะนะโอเคโอเคก็เราเห็นในมาริโอก็สุดๆเหมือนกันก็รอดู
อีกอันหนึ่งนะที่น่าคิดอะ คือ One Piece ถ้าสมมติว่าซีรีส์มันดังนะ
อ่า
คือสามารถใช้ pattern เดียวกับที่ Star Trek ทำก็ได้นะ Star Trek เนี่ยก็คือไม่นับเซตใหม่ที่เป็นของ Chris Pine อะนะ
อ่าอ่า
Star Trek เวอร์ชันเก่าเลยตั้งแต่ยุค หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ มา แปดศูนย์ เก้าศูนย์ มาเนี่ย ก็คือมีซีรีส์
อ่า
ซีรีส์ที่ฉายแบบเยอะมากหลายซีซั่นมาก แต่ว่ามี The Movie
อ่า
ที่เอาตัวละครเซตจากซีรีส์อะมาเดินเรื่องใหม่เป็นเรื่องยาวเป็น The Movie ขึ้นมา
อ่า
ซึ่งมันก็เป็น pattern ที่พิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จนะ
อ่าอ่าอ่า
Star Trek เนี่ย The Movie มีหลายภาคมาก แล้วเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทีมนักแสดงของซีรีส์เขาก็เปลี่ยนทีมนักแสดงของ The Movie ด้วย
อ่าอ่า
จากกัปตันเคิร์กเป็นชองลูพิคาร์ด
อ่า
ซีรีส์เปลี่ยนหนังก็เปลี่ยน พอเข้ายุค สองพัน ก็ไม่ได้สานต่อ The Movie ตรงนั้น แล้วมากึ่งกึ่ง reboot จักรวาลของตัวเองใหม่ ซีรีส์ตอนนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้เชื่อมโยงกับหนังเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตอนนี้ซีรีส์
อ่า
Star Trek ก็ยังมีอยู่นะ เราก็มองเห็น One Piece เหมือนที่ญี่ปุ่นทำอยู่ตอนเนี้ย
อืม
โคนันเนี้ยฉายไปสิ เพียบเลย
อ่า
ไม่รู้กี่พันตอนแล้ว แต่ The Movie ก็ฉายเรื่อยๆ ทุกปี
อ่า
Dragon Ball เองก็เป็นอย่างนั้น แอนิเมชัน The Movie นะ
อ่าอ่า
เราก็เลยบอกว่า pattern นี้น่าสนใจ ถ้าสมมติว่า One Piece ดังขึ้นมาเนี่ย เราสามารถเห็นแก๊งเนี้ยไปผจญภัยใหม่ๆ ก็เหมือนกับ One Piece The Movie ทั้งหลายอ่ะที่เราเห็นเห็นอยู่นะมันก็ใช้
เออ
pattern นี้อะไรเงี้ยรอให้รอดก่อน <laughs>
เออใช่เอาแบบที่ The Flash อะคือบทภาคสองเสร็จแล้วนะ
เออ
The Flash ตอนนี้ที่กำลังเข้าอยู่ภาคสองเผยมาแล้วว่าเนื้อเรื่องในบทอะไรต่างๆเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย
อืม
แต่ สิ่งเดียวที่จะบอกได้ ว่าทำต่อหรือไม่ทำต่อ คือรายได้ <laughs>
คือรายรับ เออ จ ริง จริง อันนี้รอเลย รอดูเลย
เพราะไม่งั้นพูดอะไรไม่ได้เลย
คือประเด็นนี้น่าสนใจนะ เพราะว่ามันมีคนเคยพูดกันว่า เสียดาย มีหลายโปรเจกต์มากนะที่คนดูเสียดายว่าไม่ได้ไปต่อ ทั้งๆที่หนังโอเค หนึ่งในนั้นที่เขาพูดถึงกันมากๆที่สุดก็คือ Hellboy ของ Guillermo del Toro
อ่า
คือทุกคนบอก เอ้ย ทำไมไม่ได้ไปต่อ แต่อย่าลืมสิว่าตอนที่หนังออกฉายจริงๆอ่ะ คนดูไม่ไปดูเองไง
อ่า
ถึงตอนนี้จะมาเชยชมกันทีหลัง มายกย่องกันทีหลังว่า เออ หนังมันดี หนังมันสนุก
ดีมาก
เออ ดีมาก เป็นฮีโร่ที่แปลกแตกต่าง แต่ตอนที่หนังเข้าฉายคุณไม่ไปดูอ่ะ มันเลยเป็นข้อพิสูจน์ว่าทำให้หนังมันจบตรงนั้น <chuckles> ไม่ได้ไปต่อ
ใช่
ภาคสามที่ Guillermo del Toro ตั้งใจทำอ่ะ เตรียมการไว้ทุกอย่างแล้วอ่ะ
อ่า
แต่ก็ไม่เกิดขึ้น เพราะว่าบริษัทผู้สร้างไม่อนุมัติให้ทำด้วยทุนสร้างด้วยผลตอบรับที่ได้จากหนังสองภาคแรกมันยังไม่พอสำหรับการลงทุนน่ะ
อ่า
เราก็ไม่มีทางได้เห็นไตรภาคที่สมบูรณ์ของเดลโตโรเด็ดขาด
อืม
อืม
รายได้บอกทุกสิ่ง
ใช่ มันนี่ทอล์กของแท้ฮอลลีวูดอ่ะ
เออ
<chuckles>